ใส่ลงไป แคบหมู กรอบแท้ กรอบคักเลย ปิดไฟปิดไฟ โอ้ยอากาศร้อนมากเลยวันนี้ นี่ผักกระเฉดโรยลงไป สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ใต้โรงรถค่ะทุกคน หาลม <laughs> หาลมเนาะค่ะเนาะมันฮ้อนทุกคนค่ะฮ้อนแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้มื้อวานคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ฝนบ่มาฝนทิ้งช่วงอีกแล้วก่อนหน้านี้นี่คือ ตกแห้งเนาะค่ะเนาะตกแห้งแล้วก็หายเลยค่ะทุกคนค่ะ น้ำอยู่ใน ไฮ่นานี่ก็คือแห้งแล้วตอนนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ยายเพ็ญนี่ก็เลยหานี่แหละค่ะหาลม <laughs> กับเมนูนี่แหละค่ะตำซั่วทุกคนมาเด้อค่ะเด้อ ทานใหญ่นึงเนาะค่ะเนาะ ใส่ผักบุ้ง ใส่ผักบุ้งแล้วก็ ซั่วใส่มาม่าเนาะค่ะเนาะหมูยอค่ะทุกคนค่ะพุ่นนะบ่แม่นน้อยๆเลย โอ้น้ำลายไหล เมื่อกี้ซิม แคบหมูแล้วค่ะเนาะกรอบมากเลย อร่อย มันได้กระเด้อ คุณเทียมพุ่นยัง รับลมคือกันส่วนพุ่นหน้าลงรถ ยังไปยังมา แฮบลมเด้ ฮะ นิดหน่อยว่าสั่น บ่มีขนมจีน นี่แหละค่ะ สัวใส่มาม่า โอ้ย เผ็ดพอดีเลย ต้องขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะเนาะ สำหรับผู้ที่ เพิ่นอยากพูดดีแน่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ต้องใส่คำนี้เพิ่นว่า กินเสียงดังว่าซั่นว่าจะเป็นกินเสียงดังเนาะค่ะเนาะขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะสำหรับที่ FC ที่เพิ่นผู้ดีแน่เนาะค่ะเนาะอย่าเป็นคนบ้านๆเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นผู้ดีเด้อค่ะเด้อ Come here, please. Come, come, come. หมู <laughs> เรามักแคบหมูคือกันค่ะทุกคนค่ะ น่ารักเลยเนี่ย เดี๋ยวไปซื้อขนมกินให้ยายเพชรอีกยายเพชรว่าบ่ต้อง เพราะว่ายายเพชรใช้มาม่ากับพ่อ บอกเล่าเนาะค่ะ No go go no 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 no.
You know you call me, my daughter gonna come too.
ไม่ต้องการโกโก้ ไปเลยไม่ต้องมาใกล้แม่
What is it, Coco?
ไปเลย
Hmm? You smell some Tom? You smell some Tom and Moo? Hmm?
No no no. หมู อย่า Come this way. สวัสดี FC my FC อ๋อ VFC
Come this way, Coco. So,
เซสวัสดี
สวัสดีครับ Hello, everyone.
ฮัลโหลคุณทีม ฮ้อนบ่
Coco, say สวัสดีครับ
ฮ้อนบ่
Yes.
หอนเหรอ
Mm-hmm. I gotta give soda piece because Coco got a piece.
โอเค
I can't have jealous girls.
โอเค วันพาไปฉีดยา เนาะค่ะเนาะ เอารถยายเพี้ยนนี่แหละไปบ่ได้เอารถคุณทิมไป
You two ready to eat? Coco, soda? Ready to eat?
ทูเออ เหลือ
Drink out?
ไปกินข้าวไปพอเอาให้กินไป
Hmm?
ไปเลย เสียงก็จิดังแน่เด้อค่ะเด้อ
Why are you going to sit behind me? Hmm? FC can't see you when you sit there.
FC บ่เห็นโกโก้ดอก
Yeah.
โซดาคือกัน FC บ่เห็น โซดาบ่แด ไปโรงพยาบาล
All right, I'm going to go feed them.
ไปคลินิกนะค่ะทุกคนย่าน สั่น สั่นว่าสั่น
Okay.
ย่าน มันแปลกที่ไหมโอเคบ๊ายบาย
Bye. You girls ready to eat? Come on.
โซดาน้ำหนัก28กิโล28กิโล โกโก้น้ำหนัก35โกโก้ตัวใหญ่กว่า มี FC เนาะ ถามยายเพ็ญ จัดกรรมถามยายเพ็ญ อยากรู้ ความเป็นไปมา ของเมียฝรั่งมาสั่น คู่นั่นแม่ยายเพ็ญเป็นจังไดแน่ สรุปแล้วเลิกกันอีหลีติว่าสั่น คู่ใดเนาะ <laughs> ยายเพ็ญว่ายายเพ็ญเว้าก็สิมีคู่เดียวเนาะค่ะเนาะล่าสุดนี่สิเว้าเนี่ย ที่ว่า ผัวอะไรหนี พี่ก็เลี้ยงเงินเลี้ยงคำนี่แหละขอเงินผัวบ่ได้บ่ฮ้องไม่แหงกัน แต่เริ่มที่เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากเข้าสังคมกับหมู่ คู่นั่นเนาะ ถ้าแม่นได้นี่เพราะว่ายายเพ็ญเว้าเฉพาะคู่นี้ ที่จริงก็บ่อยากเว้าดอก FC ถามมากเลยสิเว้าเนาะเนาะ ก็สิว่ายายเพ็ญน่ะเว้าเรื่องถึงคนอื่นอีกล่ะ ที่ผ่านมาเว้าก็บ่แม่นหยังเด้ค่ะ มันเชื่อมโยงกัน FC อยากให้ยายเพ็ญหาผัวฝรั่งให้เนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็เลยได้ยกตัวอย่างที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสุดนี้ FC ถาม อยากรู้ ความคืบหน้าว่าเป็นจังไดเนี่ย ล่าสุดเนี่ย ก็เลิกกันนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ ผัวไล่หนี ผัวไล่หนี บอกว่าผัวบ่ดี ขอเงินผัว บ่ได้ ก็บัดนี้นี่ ก็สิผิดกันไหมคะทุกคนค่ะเรื่องเงินนั่นไหมผิดกันเรื่องเงิน แต่ผัวก็เลยไล่หนี เขาก็ผัวบ่ดี ล่าสุด อยากมาคืน มีฝรั่งคนเนี่ยอยากกลับมาคืน อยากกลับมาคืน มันก็ไม่ได้โดนไปไหนเนี่ย ฝรั่งอ่ะเขามีไหมแค่นี้ ฝรั่งเขาบ่คือคนไทยค่ะทุกคนค่ะ เขาสิบ่เศร้าโดนเขาสิบ่ทุกข์โดน แล้วเลิกแล้วเลิกเลย บ่เอาคืน นี่คือนิสัยฝรั่งเนาะค่ะเนาะ น้อยนักน้อยนะ ที่สิเอากันคืนค่ะทุกคนค่ะมันมีสิมีอยู่ดอกแต่ว่ามันน้อย มันบ่คือคนไทยเด้ คนไทยนี่โอ้ยตีกันหัวแตก แจ้งจับกัน ก็ยังเอากันคืนอยู่ มันบ่คือกันค่ะทุกคนค่ะฝรั่งนี่ no เลิกแล้วเลิกเลย ก็มีแต่เดินหาใหม่ แต่ว่า เมียฝรั่งคนเนี่ยอยากกลับคืนมา ฝรั่งเขาก็บ่เอาแล้วเขามีใหม่ไหมคะทุกคนค่ะเขามีใหม่เขามีผู้หญิงใหม่แล้ว แต่ก็ยังไม่ทันว่าแบบ แบบจดทะเบียนสมรสกันแต่งกันยังไม่ทันถึงขนาดนั้นเพราะว่า เพิ่งเริ่มมีเนาะค่ะเนาะค่ะเขาเริ่มเพิ่งมีใหม่ค่ะ มันเพราะว่ามันพัฒนาโดนปานใดแต่ก็ถือว่าเร็วอยู่เด้ ก็ถือว่าเร็วอยู่เด้ ฝรั่งคนนี้ที่เพิ่นมีใหม่เนาะค่ะเนาะ แต่ทางผู้หญิงเนี่ย ผู้เป็นเมียเนี่ยอยากกลับมาอยากเอาคืน อยากขึ้นมา แต่ผัวบ่เอา ใจห้อนโพดอย่าเป็นวาน ใจห้อน
Stop that. Come back here. Go boy.
ว่าให้ของบรินันดีนี่คือเขา
Go boy.
ก็ไปสร้างบ้านให้แม่อยู่เด้ได้อยู่แต่ว่ามันบ่หลายไหมคะทุกคนค่ะ โกโก้ มาหยัง ไปหาพ่อเลยไป
Come on.
ไปเลยไป บ่ต้องมา เขาก็ไปสร้างบ้านสร้างหยังให้อยู่ สร้างให้แม่ แต่ก็ หลังบ่ใหญ่แหมค่ะทุกคนค่ะ หลังบ่ใหญ่ ทีนี้เพิ่นอยากได้มีคือเขา อยากอันนี้คือเขาแหม ฝรั่งมันก็บ่คือกันทุกคนเนาะ บางคนเขาก็เบิ่งเฮาก่อน บ่แม่นว่าเขาสิไปทุ่มให้หมดโตแม่นบ่ล่ะ มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป เขาก็บ่เอาเจ้าของติล่ะบัดนี้ เดี๋ยวกลับคืนมา ผู้หญิงที่อยากได้ผัวฝรั่งมันบ่อึด เขาก็หาได้ง่ายน่ะ เรื่องฝรั่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเจ้าของนี่ติ สิไปหาเอานี่มันก็บ่ง่ายเด้ <laughs> ทุกคนว่าบ่ ก็มาอาลัยอาวรณ์นำเขาติบัดนี้ เพิ่นสิว่าสิคือคนไทยจั่งใดบุ มันบ่แม่นเด้ ฝรั่งกับคนไทยอะมันบ่คือกัน ปลาแซ่บๆ เผ็ดพอดีไหมค่ะทุกคนค่ะ บางคู่เนาะ มีลูกนำกัน มีลูกนำกัน เขายังบ่เอากันคืนเลย ยังบ่เอากันคืนเลย ฝรั่งนี่คือเขาเดินหน้าค่ะทุกคนค่ะ เขาเดินหน้าอย่างเดียว แล้วก็บ่ยอมให้เจ้าของอะเศร้าโดนทุกข์โดนพร้อม เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ สำหรับ FC เพิ่นอยากฮู้ สรุปแล้วจั่งใด แต่ว่ายายเพ็ญเว้านี่ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ เดินสายนี่อยู่เนาะค่ะเนาะเดินสายฝอเนี่ย ที่เพิ่นกำลัง สวีท หวานแหววอยู่กับแฟนอยู่เนาะค่ะเนาะก็จะได้ ระมัดระวังก็จะได้ เอาไปใส่ กับชีวิตเจ้าของได้เนาะค่ะเนาะ ว่าฝรั่งเขาบ่คือกัน ใจเย็นๆ บางคนก็เบิ่งใจกันโดนอีหลี สู้สิได้ นั่นได้นี่ Where you go?
You go kick out. I feed dogs. It's my turn to eat. Right? Ah, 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 ah.
No, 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 no. Go away. ไปเลยไปหาพ่อทั้งคุณ บอกกับมาภาษาอังกฤษ <laughs> คุณพิมพ์บอกให้ยายเพ็ญบอกเนาะกันเนาะ บอกภาษาไทยเธอต้องคุยภาษาอังกฤษว่าซั่นต้องฝึกพะนาโอ้ยคิดได้ยังไงมันเถอะหมามันสิเข้าใจ <laughs> สรุปแล้วเขาก็บ่เอาคืนแต่ว่าผู้เมียนี่ อยากเอาคืนอยากกลับมา แต่ว่าผู้ผัวนี่มีใหม่แล้ว ยากอยู่ ยากอยู่ดอกที่สิได้เขาคืนยายเพ็ญว่าเป็นนำมาผู้หญิง เนาะค่ะเนาะใจฮ้อน อยากได้หลาย อยากได้หลายโพดอยากได้คือคนอื่นเขาโพด นอนอยู่หั่นล่ะลูก ทุกคนเบิ่ง <laughs> มันหลายอย่างหลายแนวค่ะทุกคนค่ะ ที่สิเอาฝรั่งให้อยู่เนาะค่ะเนาะหลายสิ่งหลายอย่างบางครั้งก็เราก็ต้องปรับตัวนำปรับตัวจากใจร้อนก็ต้องใจเย็นลงจั่งซี้ถ้าสิเอาฝรั่งให้อยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้นี่คือความคิดของยายเพ็ญเนาะยายเพ็ญก็เคยบอกหมู่พวกคนที่รู้จักหลายคนอยู่ค่ะทุกคนค่ะก็รู้สึกว่าสิเป็นไปตามที่ยายเพ็ญเว้าเนาะค่ะเนาะที่ยายเพ็ญแนะนำยายเพ็ญบอกเนาะค่ะเนาะเราต้องซื่อสัตย์กับเขาเลยค่ะทุกคนค่ะซื่อสัตย์จริงใจจริงใจเขามักคนเว้าตรงเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าตั๋วหน้าตั๋วหลังจั่งซี้แหมค่ะทุกคนค่ะต้องจริงใจกับเขาซื่อสัตย์กับเขาดูแลเอาใจใส่จั่งซี้เว้ายังไงก็คือเฮ็ดให้ผัวมักผัวหลงนั่นแหละค่ะทุกคนผัวฮักนั่นล่ะถ้าเขาฮักเราแล้วมันก็มาเองดอกบ่จำเป็นต้องขอดอกอันนี้คือสำหรับยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะอันนี้คือที่สิ่งที่ยายเพ็ญน่ะกับสามียายเพ็ญเนี่ยเป็นหยังเพิ่นจังอยู่จังซี่เนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็แบบนี้คนซื่อๆตรงๆซี้แหมค่ะทุกคนค่ะบ่ตั๋วบ่จิกลิกจอกหลอกมีหยังก็เว้าตรงๆไปเลยจังซี้บ่เสแสร้งจริงใจแล้วเขาก็มันก็มีมาเองไหมค่ะทุกคนบ่จำเป็นต้องขอแหมอันนี้คืออย่าเป็นปฏิบัติเด้อค่ะเด้อกับลูกกับผัวเด้อค่ะเด้อจริงใจเดี๋ยวมันก็มาเองบ่จำเป็นต้องขอ เขาก็คิดมาสร้างมาแปลง พอแต่งงานกับคุณทิมแล้วเนาะ มีแต่เพิ่นอันนี้เลยวางแผนหมดเลย สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เอาปีนี้สิเฮ็ดตรงนั้นตรงนี้สินั่นนี่จนมัน บ้านยายเพ็ญน่ะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะอันนี้มีแต่คุณทิม เราวางแผน บ้าน บริหารครอบครัวของเราอ่ะอยู่นำเราหมดค่ะ นั่นคือเขาไว้วางใจเฮาแล้ว เขาไว้วางใจเฮาแล้ว เขาก็มั่นใจล่ะ ว่าเฮาเนี่ย บ่ตัวบ่ต้มบ่หลอกเขาก็เนี่ยเขาก็พร้อมเนี่ยค่ะทุกคนก็พร้อมที่สิมาสร้างมาแปลงเนาะค่ะเนาะ คลิปยาวเลยคลิปนี้ยาวมากทุกคน <laughs> กินไปคุยไปเนาะค่ะเนาะ เอฟที่ถามมาเนี่ยค่ะทุกคนค่ะเขาได้เดี๋ยวเบ้าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายเพ็ญก็สิได้เบรกก่อนละค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะค่ะเด้อที่ติดตามจะให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะก็ให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ